ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP และตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ วันนี้เราอยู่กับ ORA 07 Long Range นะครับ กับระยะการใช้งานของเขา NEDC 640 กิโลเมตร มอเตอร์ของเขา 204 แรงม้านะครับ และแบตเตอรี่ 83.5 กิโลวัตต์อาววันนี้จะพาทุกคนมาพิสูจน์กันว่า 1 ชาร์จของเขานะครับ 100%เนี่ยสามารถขึ้นมาถึงบนนี้ได้หรือเปล่า นี่ที่อยู่บนนี้ไม่ได้บอกนะว่าชาร์จหรือไม่ชาร์จมา ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยนี่ไงก็ขึ้นมาถึงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าถึงจริงหรือเปล่า ระยะเคลม 640 กิโลเมตรที่เราขับมาจากกรุงเทพถึงภูทับเบิกนะครับ ระยะการใช้งานจริงได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รามอินทราเลยครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่ด้านในของ ORA 07 Long Range นะครับ กับระยะการใช้งานที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ย 600 กว่า ตอนนี้แบตเตอรี่จะเห็นว่า 99%นะครับ ระยะการใช้งานประมาณตีว่า 640 บนหน้าจอก็ได้เป็น NEDC นะ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ วันนี้เราจะไปภูทับเบิกระยะประมาณ 413 420 กิโลเมตรนะครับ 1 ชาร์จจะถึงไหมแต่ผมว่าอาจจะแวะชาร์จสักหนึ่งทีก่อนขึ้นภูทับเบิก เดี๋ยวดูบนหน้าจอก่อนว่า น่าหวาดเสียวแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเลยตอนนี้เราอยู่ที่ Great Wall Motor Iconic รามอินทราครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราในวันนี้พร้อมแล้ว อย่ารอช้าเราออกเดินทางกันเลยดีกว่า ช่วงแรกนะครับ ความเร็วไม่เกิน100แช่ไปสัก100โล ช่วงที่ 2 ความเร็วไม่เกิน 120 เนาะ130 แช่ไปอีกสัก100โลมาดูเปอร์เซ็นต์การกินไฟกันว่ากินไฟเฉลี่ยไปแล้วเท่าไหร่ครับ ORA 07 คันนี้นะครับ เราเคยลองตัว Performance กันแล้วเนาะรอบนั้นเอามาดูอัตราสิ้นเปลืองกันในการใช้งานแบบทั่วไปนะครับ วันนี้มาลองกันแบบขับทางไกลเลย วันเดียวทริปพิสูจน์กันเลยนะฮะว่าขึ้นภูทับเบิก 1 ชาร์จเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับ กับรุ่น Long Range ที่มีระยะการใช้งานเยอะมากกว่านั่นเองครับ ORA 07 นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Grand Cat ก่อนหน้านี้จะมีราคาจำหน่ายคันนี้นะครับ Long Range 1,299,000 บาท ส่วนในรุ่น Performance 1,499,000 บาทต่างกันอยู่ 200,000 นะ สมรรถนะแตกต่างกันพอสมควรครับ มิติตัวถัง 4,871 มิลลิเมตรคูณ 1,862 มิลลิเมตรคูณ 1,500 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,870 มิลลิเมตรครับ และมีค่า CD หรือว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ 0.22 ลู่ลมเอาเรื่องเลยนะ โดยระยะฐานล้อที่ 2,870 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่ามีฐานล้อที่สั้นกว่า BYD Seal ที่อยู่ที่ 920 ครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับ Tesla Model 3 ที่มีฐานล้ออยู่ที่ 2,875 มิลลิเมตรครับ รุ่น Long Range คันนี้นะครับ มองในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีพละกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้า 340 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน NMC นะครับ 83.5 กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อนที่ล้อหน้า ระยะการใช้งานเคลมสูงสุด 640 กิโลเมตรเนี่ยถึงทับเบิกได้แบบสบายๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Performance นะครับ มอเตอร์ 2 ตัว 408 แรงม้า 680 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ไซส์เท่ากัน แต่ว่าระยะการใช้งานจะเหลือเพียง 550 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC เท่านั้นครับ เรื่องของการชาร์จไฟนะครับ รถคันนี้รองรับ AC 11 กิโลวัตต์นะครับ ส่วน DC Fast Charge ครับ สูงสุด 80 กิโลวัตต์อาวนะ มาดูกันซิว่าวันนี้ต้องใช้บริการตอนไหนกันบ้างนะครับสำหรับสถานีชาร์จ เรียบร้อยนะครับ ช่วงความเร็วไม่เกิน 90 100 แต่วันนี้รถติดมากเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ยืนพื้นได้ 90 100 ตลอด แต่เป็นการใช้งานแบบตามสภาพการจราจรนะครับ อาจจะความเร็วเฉลี่ยอยู่สัก 60 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะ ลองมาดูกันครับผมว่าอัตราสิ้นเปลืองในช่วงนี้กินไฟเท่าไหร่ครับ ระยะแรกนะครับเราขับที่ประมาณ 90 100 แต่หลายคนที่เคยขับเส้นสระบุรีลพบุรีก็จะรู้ว่ามันแช่ไม่ได้หรอก มันก็ไปตามสถานการณ์รถมันเยอะ 10 ล้อมันขับแม่งครบทุกเลนนะครับ เราก็ไปตามสภาพการจราจรแล้วกัน จากแบต 99% นะครับ เหลือที่ 85% นะครับ ระยะการขับขี่บนหน้าจอเหลือ 532 กิโลเมตร แต่ระยะการขับขี่บนหน้าจอเนี่ยอย่าไปเชื่อมันมากนะ เชื่อมันมากเนี่ยระวังกินข้าวลิงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ตรงพอสมควรเลยนะฮะมาดูกันนะครับ ช่วงแรกเราใช้ไฟไป 14% นะครับ เท่ากับเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปทั้งหมด 11.69 กิโลวัตต์อาวนะครับ คิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเทียบเคียงกับการขับขี่ใช้งานในเมืองได้นะ 8.5 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ 100% อาจจะใช้งานได้ถึง 709 กิโลเมตรเลยนะครับ ดีไซน์ภายนอกของตัวรถครับก็มาในสไตล์ที่ต้องบอกว่าสวยหรูดูพรีเมียมนะครับแตกต่างจากคู่แข่งอย่าง BYD Seal ชัดเจนเลย คือด้วยรูปลักษณ์เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า BYD Seal เนี่ยมีลุคที่ดูสปอร์ตเท่เตะตามากกว่าสำหรับผมนะครับ แต่จุดนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ มีปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็ได้ลองขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าหูไฟหน้าเขาสว่างไกลมากนะ กว้างไกลแล้วก็ไฟสูงเนี่ยถือว่าช่วยได้ดีมากครับสำหรับการขับขี่ยามค่ำคืน มือเปิดประตูนะครับเป็นแบบซ่อนไปกับตัวรถเนาะแล้วก็คันนี้คุณจะได้ล้อแม็กที่ดูสปอร์ตมากกว่าในส่วนของตัว BYD Seal ที่เป็นรุ่น Performance นะครับ คันนี้จะไม่มี wing หรือว่าปีกด้านหลังที่เปิดอัตโนมัติแบบรุ่น Performance นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเปิดไฟฟ้าก็จริงแต่ว่าไม่ได้เปิดปิดอัตโนมัติแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันนี้นะครับคุณจะได้หลังคาที่เป็นหลังคากระจกนะครับ มีคานตรงกลางกั้นหน่อยหนึ่งระหว่างแถว 1 กับแถว 2 แต่ว่า อากาศร้อนๆก็น่ากังวลเพราะว่าไม่มีม่านกันความร้อนมาให้นะครับ ช่วงความเร็ว 120 ไม่เกิน 130 นะครับ ถนนเริ่มโล่ง พอจะเริ่มทำความเร็วได้เนี่ย อัตราสิ้นเปลืองนะครับในช่วง 100 กิโลเมตรของความเร็ว 120 ไม่เกิน 130 ในการเดินทางไปภูทับเบิกของเราวันนี้เป็นยังไงไปชมกันครับ สรุปช่วงที่2กันสักหน่อยนะครับ 120 130 ช่วงนี้ถือว่าทำความเร็วยืนพื้นได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ระยะแบตเตอรี่นะครับจาก 85% เหลือ 61% ระยะบนหน้าจอเหลือ 379 กิโลเมตรนะครับ จุดนี้ใช้ไฟไป 24% เป็นไง จากเมื่อกี้ 14% เป็น 24% นะครับ เท่ากับใช้ไฟไป 20.04 กิโลวัตต์อาวคิดเป็น 4.9 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวนะครับ ภายในนะครับคุณจะได้หน้าจอเรือนไมล์ครับแบ่งเป็น 3 จอนะขนาดรวมกัน 10.25 นิ้วนะครับ interface การใช้งานต้องบอกว่าเฮ้ยเป็นรถจากแผ่นดินใหญ่ที่ interface การใช้งานดูทันสมัยดูพรีเมียมดูหรูหราแล้วก็เรื่องของ frame rate หน้าจอเนี่ยเนียนตามากๆนะครับหน้าจอกลางเนี่ยเขาสามารถจับเส้นเห็นชัดเลยว่าเป็นเส้นทึบเป็นเส้นปะนะครับเห็นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เห็นว่าเป็นรถยนต์เห็นว่าเป็นรถบรรทุกเนี่ยช่วยนะครับในเรื่องของระบบตรวจจับวัตถุด้านหน้าเนี่ยทำงานได้ดีมากๆนะครับมีในส่วนของ Blind Spot Monitoring ที่จะ sync การทำงานระหว่างที่กระจกเนี่ยกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็ไฟ Ambient Light นะครับกระพริบด้วยนะเวลาที่เราขับใกล้คันหน้ามากเกินไปเนี่ย Ambient Light ของเขาจะมีการกระพริบโชว์ด้วยนะครับ Head Up Display จะมีเฉพาะในรุ่น Performance เท่านั้นนะครับหน้าจอกลาง 12.3 นิ้ว Touchscreen ขนาดใหญ่ Apple CarPlay Android Auto ของเขาเป็นแบบ Wireless ด้วยอันนี้ใช้งานได้ดีนะครับหน้าจออาจจะกว้างไปสักนิดนึงเวลาผมใช้งานเนี่ยรู้สึกว่ามุมซ้ายจะเอื้อมยากเวลาขณะที่ขับรถอยู่นะครับโหมดการขับขี่นะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆแจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้านะครับระบบไฟ lane keep lane centering ต่างๆอยู่ในหน้าจอทั้งหมดการปรับในส่วนของพวงมาลัย3รูปแบบก็อยู่ในหน้าจอกลางทั้งหมดทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักนะครับแต่ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะมี preset เนาะที่สอดคล้องไปกับโหมดการขับขี่ทั้งหมดนะครับที่จะสามารถหมุนโหมดการขับขี่เปลี่ยนได้ที่ตัวแผงคอนโซลตรงกลางนะครับที่จะอยู่ด้านล่างสุดโดยที่แผงคอนโซลกลางของเขาเนี่ยจะมีเรื่องของระบบแอร์อันนี้ดีอย่างน้อยมีระบบแอร์ออกมาเป็น Physical Button นะครับหรือว่าปุ่มให้เรากดได้เนี่ยทำให้เราสามารถเข้าถึงการใช้งานระบบแอร์ได้ดีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยบางทีเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะกดเปลี่ยนกดปรับกันได้เนี่ยสะดวกกว่ากดที่หน้าจออย่างเดียวนะครับส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับอย่างพวกโหมดการขับขี่ที่อยู่ในหน้าจอกลางเนี่ยแม้จะต้องลำบากลำบนในการเข้าไปกดที่หน้าจอกลางแต่ก็มีข้อดีอยู่ที่คุณปรับค่าไว้ยังไงดับรถแล้วกลับขึ้นมาใหม่ทุกอย่างยังอยู่ในค่าเดิมไม่มีการรีเซ็ตกลับไปเปิดทุกอย่างใหม่หมดอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีในข้อสังเกตของหน้าจอกลางของเขาแล้วกันครับ ดีไซน์คอนโซลกลางผมค่อนข้างชอบนะเท่ดีที่วางแก้วแบบทรงลึกนะครับ แต่ว่าวางแก้วได้แค่ใบเดียวหรือขวดเดียวเท่านั้นนะครับ มี wireless charging แล้วก็ช่องเก็บของแบบ butterfly เนี่ยเก็บของได้ลึกพอสมควรเลยนะ ที่สำคัญนะครับคอนโซลกลางของเขาจะเป็นแบบ double layer บนล่างด้วย โดยที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีช่อง USB 2 ตำแหน่ง และด้วยความที่เป็นรถย้ายพวงมาลัยจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับทำให้ช่องที่เป็นช่องเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนกับหน้าจอกลางเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งผู้โดยสารไม่ได้อยู่ทางฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ถ้ามีความสามารถกันแล้วก็หาย้ายกันเอาเองนะฮะ ไฟส่องสว่างในตัวรถนะครับ นอกจาก Ambient Light แล้วนะ ก็จะมีไฟส่องสว่างพวกไฟส่องสว่างที่ฝ้าเพดานตรงกลางนะครับ ไฟส่องสว่างที่ฝ้าเพดานด้านหลัง แล้วก็กระจกแต่งหน้าที่เป็นไฟ LED สว่างนี้ ไม่รู้ว่าเป็นแสงสว่างแบบนี้สาวๆจะชอบหรือเปล่านะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ 3 ก้านสไตล์สปอร์ตนะครับ คุมการใช้งานได้ง่ายนะครับ แบ่งการใช้งานเนี่ยเป็นทั้งควบคุมในส่วนของ Adaptive Cruise Control เว้นระยะห่างจากคันด้านหน้านะครับ ควบคุมทั้งจอกลางนะครับในส่วนของ Infotainment แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ในการดูค่าต่างๆ ของตัวรถได้ โดยการสวิชนะครับระหว่างการควบคุมเนี่ยบนพวงมาลัยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ โหมดการขับขี่ของเขามีถึง 6 โหมดนะครับ ประหยัด Well-being ปกติ Sport แล้วก็จะมีโหมด Individual มาให้ด้วย และที่บอกว่ามี 6 โหมดนะครับ เฉพาะในรุ่น Performance เท่านั้นที่จะมี Sport Plus มาด้วยเนาะ ส่วนคันนี้ Long Range ของเราจะมี 5 โหมดเท่านั้นครับ ตอนนี้ดูจากหน้าจอแล้วเนี่ย น่าจะไปถึงด้านบนภูทับเบิกได้โดยที่ไม่ต้องช้านะ แต่มารุ้นกันอีกทีนะครับ หลังจากนี้ Ken จะขับแบบตามสภาพการจราจรและเรื่อยๆ สบายๆ ก็ยืนพื้นความเร็วเดินทางเนาะ120 130 ถ้าเผลอๆกดเร่งแซงอาจจะมีเลยจากนั้นไปบ้างนะครับ แล้วมาดูกันว่าชาร์จเดียวถึงภูทับเบิกไหมหรือว่าเสี่ยงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจบทั้งทริป เราลองมาดูกันว่าทั้งทริปเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยของ ORA 07 Long Range คันนี้ได้เท่าไหร่กันครับ เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่อย่างที่เกริ่นๆไปแล้วนะครับ มีครบมากๆ Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วที่ความเร็วต่ำนะครับ รวมถึงเรื่องของกล้องรอบคัน 360 องศาที่ชัดมากๆนะครับ มีการกะระยะที่แบบว่าเจ๋งมากๆเลย จุดนี้ Great Wall Motor ทำได้ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ อย่างละ 4 จุดนะ มี One Pedal มาให้นะครับ รวมถึงแจ้งเตือนเมื่อเข้ารถใหญ่ที่ด้านข้างควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนออกนอกเลนต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีมากๆ รบกวนการขับขี่น้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับรถรุ่นก่อนๆหน้าของ Great Wall Motor เนี่ย ORA 07 ถือว่าเป็นรถที่มีเรื่องของการทำงานของระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยที่เนียนมากจากโรงงานเลยครับ เมื่อกี้แบตเราเหลือ 19% นะครับเดี๋ยวชาร์จอีกสัก 50% อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราขึ้นทับเบิกกันแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปบนทับเบิกสรุปว่าใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะลงมาถึงปั๊มเดิมเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย 100% น่ะอยู่หรือเปล่านะครับแต่ผมว่าใช้งานจริงนะก็ต้องมาชาร์จที่นี่แหละก่อนขึ้นทับเบิกไปเผื่อแบบไปขับเล่นภูหินร่องกล้าอะไรแบบนั้นนะครับมาดูซิเรื่องของการชาร์จไฟจ่ายไฟเป็นไงบ้างได้ไฟเท่าไหร่จะเห็นว่าตู้จ่ายไฟให้เรา70กิโลวัตต์นะครับที่แบตเตอรี่ตอนนี้ 20% จากสเปคสูงสุดเนี่ยของรถคันนี้ AC จะ 11 กิโลวัตต์ถ้า DC 80 กิโลวัตต์นะครับก็ถ้าจะชาร์จเต็มเนี่ยก็อาจจะสักประมาณ 1 ชั่วโมงนะอ่ะ ไปเข้าห้องน้ำหาขนมกินแล้วเดี๋ยวมานั่งรอกันไม่น่านานครับขอแค่สัก 50% แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ชาร์จแบตเข้ามา 52% ไปกันต่อ จากที่เราชาร์จเมื่อสักครู่นะครับจาก 19% บนหน้าจอเป็น 52% ครับและตอนนี้เราอยู่ด้านบนนะครับหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับเป็นวิวภูทับเบิกด้านบนนี้แล้วแบตเตอรี่เหลือ 32% นั่นหมายความว่ากลมๆใช้ไปก็ 19% 1 ชาร์จนะครับ 99% 100% ถึงภูทับเบิกไหมถึงนะครับแต่ ลงยังไง <laughs> แต่จะลงยังไงอ่ะคุณผู้ชมมาดูหน้าจอกัน เนี่ยจะเห็นว่านะครับแบตเตอรี่เราเหลือเท่านี้นะแล้วก็ถ้าแบตประมาณ 99% 100% เนี่ยเราขับมาแบบ เรื่อยๆนะครับความเร็วยืนพื้นก็เนี่ย110 120นะครับมีบางช่วงเผลอจมไปหน่อยก็อาจจะไปถึง104 105แต่ว่าไม่ได้แช่ตลอดนะครับ จากที่เคลม600กว่านะ630กว่ากิโลเมตรเนี่ยใช้ได้จริงก็อยู่เท่านี้นะครับตามสภาพที่ผมขับซึ่งถ้ามีคุณผู้ชมเพื่อนๆที่ทำได้ดีกว่านี้ในการเดินทางไกลเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาละแล้วเดี๋ยวจากตรงนี้นะครับเราลองไหลกันลงไปดูว่าจากด้านบนของภูทับเบิกไหลลงไปข้างล่างเราจะ generate ไฟได้เท่าไหร่ลืมบอกทุกคนว่าที่เราขับมาเนี่ยจะเป็น eco generate ไฟแบบ normal นะครับมาตลอดทั้งทางเลยแล้วก็ขาลงเนี่ยเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับก็ eco ไหลลงไปดูซิว่าถึงข้างล่างได้ไฟมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าคำนวณแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราได้มาจากขาลงอ่ะจะพาเราไปถึงปตท.ที่เราชาร์จไฟเมื่อกี้หรือเปล่านะครับซึ่งจะเป็นจุดชาร์จไฟที่ใกล้ภูทับเบิกที่สุดแล้วแต่ถ้าคุณบอกว่าขึ้นมาแล้วบ้านเช่าที่คุณเช่ามันมีที่ชาร์จผมว่าก็ขึ้นมาได้ขาเดียวนะครับใช้ความเร็วน้อยลงไปสักหน่อยเนี่ยยืนพื้นสัก100 110อย่างเงี้ยน่าจะมีไฟเหลือนะครับเพราะบางทีบางช่วงผมก็มีเร่งแซงมีอะไรขึ้นมากำลังรถไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมาบนภูทับเบิกเนี่ยคือสบายมากๆเดี๋ยวขอไปรับ อากาศเย็นก่อนแดดอย่างนี้อากาศเย็นมากครับ อันนี้แถมให้นะครับ วันนี้ทั้งวันเนี่ยจาก Great Wall Motor Iconic ที่รามอินทราขับขึ้นมาถึงภูทับเบิกนะครับ เราใช้ไฟไปกลมๆเลยนะครับ 100% นะครับ เท่ากับใช้ไฟไปเลยเนี่ย 83.5 กิโลวัตต์อาวนะครับ คิดเป็นอัตราสิ้นเปลือง 4.8 กิโลเมตรต่อ 1 กิโลวัตต์อาวเป็นไง พอคำนวณแล้วก็จะใช้ระยะทางเนี่ยได้ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ วันนี้ที่เราขับมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าๆกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เราแวะชาร์จไฟที่ปตท.ด้านล่างก่อนนะครับ เราชาร์จไฟจาก 19% ขึ้นมาเป็น 52% นะครับ โดยที่มาถึงด้านบนภูทับเบิกเนี่ยเหลือ 32% เท่ากับว่าเราใช้ไฟไปทั้งหมดในวันนี้ 100% เลยถึงบนภูทับเบิกครับ ตอนนี้ครับเรากลับมาที่ปากทางเข้าภูทับเบิกแล้วได้ไฟมาประมาณ 6% นะครับ เรามาลองจำลองสถานการณ์กันดูว่า 6% นี้ถ้าหมดลงเคนจะไปจอดอยู่ตรงไหนจะไปถึงปั๊มได้หรือเปล่าเนี่ยปั๊มเนี่ยอีก 16 กิโลนะครับ เราลองไหลไปแบบนี้นะ ความเร็วสัก 90 แล้วกันเนาะถือว่าจำลองว่าเฮ้ยแบตจะหมดงั้นไปช้าๆ เราไปกันแค่ 90 นะครับ กับแบตที่มี เพิ่มขึ้นมา 6% 7% ลองดูครับว่าจะถึงปั๊มหรือจะต้องเรียกยานแม่ ทุกคนครับตอนนี้เราถึงแล้วนะปตท.ข้างหน้าเราเนี่ย ที่ใกล้ที่สุดนะครับ โดยที่เราไหลลงมาที่เราบอกเนาะใช้ไฟจากการ regenerate แต่ว่า มันจะมีอีกปตท.หนึ่งครับที่เลยไปอีก 6 กิโล แล้วไฟเราเนี่ยยังเหลืออีก 4% ฉะนั้นเราจะลองไปปตท.ข้างหน้ากันว่า ด้วยไฟที่เรา regenerate ลงมาว่าย ตอนนี้นะฮะเหลือ 4% แล้วนะว่าเราจะไปถึงปตท.ถัดไปหรือเปล่านะ ก็จะได้พิสูจน์กันเลยว่า 100% เนี่ยขึ้นไปถึงแล้ว แล้วเราก็ไหลลงมาชาร์จไฟกลับมาเนี่ย มันถึงปตท.ชาร์จไฟได้จริงๆนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูทีว่าเราถึงปั๊มนู้นหรือเปล่า เพราะตรงนี้จะมี 2 ปั๊มนะครับ เผื่อใครใช้งานแล้วแบบเฮ้ยปั๊มนี้เต็มจะไปปั๊มข้างหน้าอย่างเงี้ยมันจะถึงไหม700 เมตร แบตเรายังเหลืออีก 3% โอ้สบายๆทุกคน 100% ตอนนี้นะครับมาถึงแล้วทุกคน แบตเหลือ 3% 4% เลยโอ้โหเป็นไงนั่นหมายความว่านะครับ 100% 1 ชาร์จขึ้นทับเบิกได้ regen ไฟลงมากลับมาชาร์จไฟได้ด้วยโอ้โห ระยะการใช้งานจริงเนี่ยวันนี้นะครับที่เราขับกันมา6ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็ประมาณ444กิโลเมตรนะจากที่เคลมไว้640เนี่ยนะครับตามมาตรฐาน NEDC นะก็ถือว่าพอขับต่างจังหวัดแล้วก็มีการทำความเร็วเดินทางเนี่ยหายไปเยอะเหมือนกันนะตรงเนี้ย Ken ทำได้ผมเชื่อว่าทุกคนเองก็น่าจะทำได้ดีกว่า Ken นะครับเดี๋ยวเราชาร์จไฟแล้วเดี๋ยวจะ เดินทางกลับกรุงเทพกันเลยวันเดียวทริปของแท้ภูทับเบิกทำทำไมนะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับในการทดลองของเราเนี่ย รถไฟฟ้าจะมีการคำนวณตัวเลขค่อนข้างเยอะถ้ามีตรงไหนที่ เราเร่งรีบทำแล้วมันเกิดผิดพลาดไปเนี่ยต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆแล้วก็การใช้งานคร่าวๆที่ดูจากการคิดเลขนะครับการดูจากบนหน้าจอของตัวรถถ้าผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษไว้ณจุดนี้ถือว่าเอามาลองให้ดูกันนะครับเป็นการพิสูจน์สนุกสนุกแล้วกันเนาะวันนี้เดี๋ยว Ken ชาร์จไฟหาอะไรกินแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพเลยจากภูทับเบิกนะครับลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตาม กด sub ให้หน่อยนะบางคนชอบมาเม้นบอกว่าให้ทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นแต่ว่าหลังชื่อคุณอะยังไม่ขึ้นเลยว่า sub ผมอยู่อะเสียใจว่ะนะ sub ให้หน่อยนะครับ sub ให้หน่อยเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับชาร์จไฟ สรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับประมาณนี้เนาะค่าชาร์จไฟเนี่ยเดี๋ยวนี้ประมาณ7บาท7บาท50และต่อ1กิโลวัตต์อาวนะครับจริงๆเนี่ยถ้าคำนวณค่าใช้จ่ายที่เป็นชาร์จ DC กับการขับขี่ทางไกลแบบนี้ค่าเชื้อเพลิงนะครับค่าไฟเนี่ยเมื่อเทียบกับรถน้ำมันหรือรถสันดาปแล้วเนี่ย อาจจะแทบไม่ต่างกันเลยด้วยซ้ำนะฮะแบบนี้เนี่ยก็ต้องลองกันดูแหละว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับคุณจริงๆถ้าเป็นคนอยู่คอนโดแล้วไม่สามารถที่จะชาร์จ TOU meter ได้หรือชาร์จไฟบ้านที่มี rate ค่าไฟที่ถูกเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะรถไฮบริดเนี่ยอาจจะเหมาะกับคุณมากกว่านะแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าบอกว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายของการขับรถไฟฟ้าของ Ken วันนี้แทบไม่ได้ต่างกับการขับขี่รถสันดาปหรือรถไฮบริดในเส้นทางเดียวกันเลยเนี่ยแต่สิ่งที่ได้มาคือสมรรถนะของรถไฟฟ้านะครับต้องบอกว่าในการเร่งแซงในการออกตัวจากไฟแดงเนี่ยทำได้แบบ รวดเร็วมั่นใจมากๆนะครับโดยสมรรถนะแบบนี้ต้องยอมรับว่ารถไฮบริดหรือว่ารถสันดาปเนี่ยไม่สามารถที่จะเร่งแซงอย่างต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วแบบรถไฟฟ้าอย่างแน่นอนก็ถือเป็นสมรรถนะที่เหนือกว่ารถในกลุ่มสันดาปทั่วไปแต่ก็ต้องแลกมาด้วยเวลาที่คุณจะต้องมาแวะชาร์จไฟตามสถานีชาร์จต่างๆอย่างน้อยเนี่ยเส้นทางที่เรามาวันนี้นะครับก็ต้องมีขาละ1ครั้งหรือ2ครั้งซึ่งก็จะเป็นระยะเวลาที่มากกว่าครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นนะครับไม่ได้บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับลองเลือกดูว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับรูปแบบการใช้งานของคุณนะครับในมุมผมนะรถไฟฟ้าเดินทางเนี่ยมีความยอดเยี่ยมอยู่ที่นอกจากอัตราเร่งแซงที่ดีแล้ว มันไม่เหนื่อยนะครับมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์แรงสั่นสะเทือนนะครับเวลาเร่งแซงไม่มีเสียงเครื่องยนต์เข้ามาเค้นให้เครียดให้เหนื่อยนี่คือข้อดีมากๆทำให้เดินทางทั้งวันเนี่ยอย่างวันนี้วันเดียวทริปของเราเนี่ยไปกลับนะฮะไม่รู้สึกว่าเหนื่อยไม่รู้สึกว่าเครียดมากเลยสำหรับการขับขี่ในเจ้า ORA 07 คันนี้แต่บางทีนะครับไปเจอตู้ชาร์จไฟเนี่ยก็มีปัญหาทำให้แบบเสียเวลาเสียบเข้าเสียบออกอยู่ 5-6 รอบก็มีปัญหาเหมือนกันและที่สำคัญวันนี้เรามาวันธรรมดานะครับก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของสถานีชาร์จตู้ชาร์จเท่าไหร่แล้วก็ในเส้นทางที่เรามาเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยทั้งเส้นเนี่ยแทบจะมีสถานีชาร์จอยู่ 2-3 สถานีเท่านั้นเองแต่ในปีนี้นะครับสถานีเพิ่มขึ้นมาให้เลือกใช้เนี่ยมากกว่า 10 สถานีเกือบ 20 สถานีแล้วฉะนั้น infrastructure หลายๆอย่างก็มีการขยายออกไปนะครับลองพิจารณาดูนะครับบวกลบหลายๆอย่างว่าคุณอยู่แบบไหนคุณอยู่บ้านคุณอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดการชาร์จไฟกับการเติมน้ำมันในรถไฮบริดแบบไหนที่จะคุ้มประหยัดเงินของคุณมากกว่านะครับใช้งานให้เหมาะสมแล้วคุณจะมีความสุขกับการขับรถครับ